ขอต้อนรับสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช ศูนย์วิทยาศาสตร์หนึ่งใน ยี่สิบ ศูนย์ทั่วประเทศ สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มีเนื้อที่ สอง ไร่เศษ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีสถานภาพเป็นสถานศึกษา นับเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาในภูมิภาคแห่งแรก ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราชอย่างเป็นทางการ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช เป็นสถานศึกษาส่วนกลาง และมีขอบเขตในการให้บริการกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวาง มีผู้มาใช้บริการจากทุกจังหวัดทั่วภาคใต้ ดำเนินการขยายโอกาสการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ให้แก่เยาวชนในต่างจังหวัด ให้การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีรวมไปถึงการจัดกิจกรรมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ในรูปแบบต่างๆ นับเป็นการกระจายความเจริญ และเป็นโอกาสทางการศึกษาให้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดใกล้เคียง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ โดยเฉพาะการให้ความรู้ความเข้าใจ สร้างเจตนคติที่ดีด้านวิทยาศาสตร์ แก่ผู้รับบริการ ให้บริการกิจกรรมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ในรูปแบบนิทรรศการทั้งภายในและภายนอก กิจกรรมค่ายเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่เน้นธรรมชาติเป็นห้องเรียน Play and Learn ผู้เรียนได้ศึกษาด้วยตนเอง มีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ โดยทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีอิสระในการคิด การสร้าง และเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติเข้าด้วยกัน จัดกิจกรรมและโครงการในวันสำคัญต่างๆ ให้ความรู้ด้านวิชาการในสื่อทุกรูปแบบอย่างทั่วถึง ซึ่งในแต่ละปีมีผู้เข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการสร้างระบบคิด ปลูกจิตวิทยาศาสตร์ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ ให้เต็มไปด้วยความสุขแห่งการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช จึงได้ปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน โลกจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเพียงใด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช ยังคงพัฒนา ดูแล รักษา ต่อยอด และถ่ายทอดเรื่องราวสิ่งต่างๆ ให้ผู้ที่มาเยือนได้จดจำ เก็บความประทับใจจากที่นี่ บอกเล่าเรื่องราวของชุมชน สู่ผู้คนภายนอก ให้มาเยี่ยมเยียนแหล่งเรียนรู้อย่างไม่ขาดสาย ย้ำการเป็นพื้นที่เล็กๆ ความสุขแห่งการเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราช